สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะแม่จะมาเก็บเรื่องที่แม่เนี่ยค้างพวกเราไว้นะคะ ก็คือเรื่องธาตุ transition นะคะ ธาตุ transition ถ้าพูดถึงตำแหน่งของธาตุ transition ในตารางธาตุนะ เด็กๆวาดรูป ตารางธาตุเลยค่ะ นี่นะคะคือตารางธาตุ เป็นตารางธาตุสมมุตินะคะธาตุ transition จะอยู่ตรงไหน จะอยู่2ส่วนค่ะ ส่วนแรกนะคะก็คือจะอยู่ตรงกลางตารางธาตุตรงนี้ แล้วก็ด้านล่างค่ะ ถ้าเราอยากรู้ว่าธาตุไหนนะคะ เป็นธาตุ transition บ้าง เด็กๆจะต้องจัดเรียงอิเล็กตรอน เนาะ ตำแหน่งในการจัดเรียงนะคะ ให้เด็กๆจัดเรียงอิเล็กตรอนในระดับพลังงานย่อย 1s2 2s2 นั่นแหละค่ะ ไล่ไป ถ้าเกิด จัดเรียงแล้วมันไปจบที่ตัว S S1 S2 ตำแหน่งของเขาจะเป็นธาตุในหมู่ 1 ไม่หมู่ 1 ก็หมู่ 2 แต่ถ้าจัดเรียงแล้วไปจบที่ตัว P ตำแหน่งของเขาก็จะอยู่ P1 จนกระทั่งถึง P6 ถ้าจัดเรียงแล้วไปอยู่ที่ตัว D นะคะ ก็จะอยู่ตรงกลางตารางธาตุกับ F ก็จะอยู่ด้านล่าง นั่นหมายความว่าถ้าเป็นธาตุ transition ปุ๊บนะคะ พอเราจัดเรียงอิเล็กตรอนในระดับพลังงานย่อย มันจะไปจบที่ตัว D มันจะเป็นอะไรก็ช่าง แต่มันจะเป็นลงท้ายด้วยตัว D นะ ตำแหน่งธาตุ transition เด็กๆเปิดตารางธาตุในหนังสือเรียนดูเพิ่มเติมได้นะคะ ธาตุ transition เนี่ยจะเป็นธาตุที่เริ่มนะคะ อยู่ใน คาบ ที่ 4 คาบที่ 4 เลขอะตอมของนางนะคะ ก็จะเริ่มที่ 21 ไล่ไปเรื่อยๆ ลักษณะพิเศษของธาตุ transition ก็คือ ถ้าเด็กๆจัดเรียงอิเล็กตรอนในระดับพลังงานหลัก มันจะจัดเรียงไม่ได้ มันจะไม่เข้าเกณฑ์ที่เราจัดเรียงอะค่ะว่า 2 8 18 32 มันจะจัดไม่ได้ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เด็กๆเนี่ยไม่สามารถจัดเรียงในระดับพลังงานหลักได้ ลองจัดในระดับพลังงานย่อยดู ถ้ามันจบที่ตัว D แสดงว่าเป็นธาตุ transition นะทีนี้ธาตุ transition คุณสมบัติเด่นของเขาเลยนะคะ ก็คือจะเป็นสารประกอบที่มีสี สารประกอบ ที่มีธาตุ transition เป็นองค์ประกอบเนี่ย ลักษณะเด่นเลยก็คือเขาจะมีสี ดูตัวอย่างในตารางนะคะ เด็กๆไม่ต้องจำนะลูกว่าเฮ้ยโครเมียมเนี่ยสีนี้นะ ไม่ต้องจำ ตัวอย่างที่ให้มานะคะก็เช่น Cr คือโครเมียมเนาะ โครเมียมที่มีประจุเป็นบวก2นะคะ สีที่ปรากฏคือสีน้ำเงิน ลองเปลี่ยนเลขประจุสิคะ เป็นบวก3 สีที่ปรากฏเป็นสีเขียว ประจุเปลี่ยน สีเปลี่ยนนะคะ ไม่ต้องจำเลยว่าเฮ้ยโครเมียมต้องสีนี้นะ แมงกานีสสีนี้ไม่ต้องจำค่ะ ตารางนี้ให้ดูเฉยๆนะคะว่าถ้าเกิดแมงกานีสเนี่ย แมงกานีส 2 ไอออน 2 ก็คือ 2 แมงกานีสที่มีประจุเป็น 2 บวก สีที่ปรากฏคือสีชมพูอ่อน แต่ถ้าเป็นแมงกานีส 3 แมงกานีส 3 ก็คือแมงกานีสที่มีประจุเป็น 3 บวก สีที่ปรากฏคือน้ำตาล ตารางนี้ให้มาเฉยๆ โอเคนะ สารประกอบที่มีธาตุ transition เป็นองค์ประกอบ จะเป็นสารประกอบที่มีสี ธาตุ transition เริ่มที่เลขอะตอมเท่าไหร่ 21 ไล่ไปเลยนะคะ ทีนี้มาดู อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ การทบทวนการจัดเรียงอิเล็กตรอนเนาะ จะให้เห็นว่าธาตุ transition เนี่ยมันจะต่างจากธาตุปกติ เวลาที่มันมีการรับหรือจ่ายอิเล็กตรอนค่ะ เรามาดูนะคะ เลขออกซิเดชันเด็กๆไม่ได้เรียนเรื่องเลขออกซิเดชันในหนังสือเรียนก็พูดอยู่นิดหนึ่ง เลขออกซิเดชันถ้าเราจะจำง่ายๆก็คือประจุเนี่ยแหละค่ะ เลขประจุที่แสดง เนาะ ถ้าเกิดไม่มีประจุเป็นบวก1ถ้าไม่มีประจุเป็นบวก ไม่มีประจุเป็นลบ อันนี้ก็คือ เลขออกซิเดชันก็คือ เป็น0หรือไม่มี ถ้าเป็นบวก2เลขออกซิเดชันก็จะเป็นบวก2บวก3ก็เลขออกซิเดชันบวก3มันก็คือเลขแสดงประจุนั่นแหละ เลขออกซิเดชัน เดี๋ยวเราจะได้เรียนเลขออกซิเดชันแบบจริงจังเลยก็คือเรื่องพันธะเคมีนะ หลังจากสอบมิดเทอมแล้วนะคะ ทีนี้มาดูการจัดเรียงอิเล็กตรอน เด็กๆต้องพึงระวังนะว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามมันจัดเรียงอิเล็กตรอนในระดับพลังงานหลักไม่ได้ คำว่าจัดเรียงไม่ได้ก็คือมันไม่เข้าเกณฑ์นะคะว่า 2 8 18 3 2 ถ้าเป็นแบบนี้ปุ๊บ ให้เด็กๆจัดเรียงอิเล็กตรอนในระดับพลังงานย่อยเลย ตัวอย่างนะคะ เช่น Sc 21 Sc มีเลขอะตอมเท่ากับ 21 ถ้าจัดเรียงอิเล็กตรอนในระดับพลังงานย่อยก็คือ 1s2 2s2 2p6 3s2 3p6 4s2 3d1 จัดเรียงได้ตามนี้นะคะ 21 อนุกรมแก๊สเฉื่อยก็คือหาแก๊สเฉื่อยนะคะ มาแทนตัดที่ P6 P6 ที่อยู่ในคาบที่ 3 แก๊สเฉื่อยที่อยู่ในคาบที่ 3 ถ้าจำไม่ได้นะคะ ก็จะมีฮีเลียม นีออน อาร์กอน คริปตอน ซีนอน เรดอน ออร์กาเนซอน ตัดแก๊สเฉื่อย แก๊สเฉื่อยในคาบที่ 3 นะคะ ก็คืออาร์กอน ก็จะเป็นอาร์กอนตัวที่เหลือลอกลงมาเลยค่ะ 4s2 3d1 ตามนี้ ลองอีกสักตัวนะคะ ถ้าเป็น Ti นะคะ มีเลขอะตอมเท่ากับ 22 เด็กๆก็จัดเรียงอิเล็กตรอน ในระดับพลังงานย่อยก่อน ก็จะเป็น 1s2 2s2 2p6 3s2 3p6 4s2 3d2 22 แล้วนะคะ อันนี้คือเด็กๆจัดเรียงอิเล็กตรอนตามปกติ แต่ประจุของเขาคือ2บวก 2บวก แสดงว่าจ่ายอิเล็กตรอน 2 อิเล็กตรอน จ่ายอิเล็กตรอนไป 2 อิเล็กตรอน จ่ายที่ตัวไหน จ่ายที่ระดับพลังงานสูงสุด ระดับพลังงานสูงสุดเราจะดูเลขนะคะ บางคนไม่ดูอะไรเลย ระดับพลังงานสูงสุดใช่ไหม จ่ายที่ 3d2 ตกม้าตายเลยนะลูก จ่ายที่ระดับพลังงานสูงสุด ระดับพลังงานสูงสุดไม่จำเป็นจะต้องเป็นตัวสุดท้าย แต่ให้ดูเลขที่สูงที่สุด เลขที่สูงที่สุดก็คือ 4 นะคะ จ่ายไป 2 ตัว เราก็จ่ายไปที่นี่ เราก็มาเอาแบบอนุกรมแก๊สเฉื่อยนะคะ อนุกรมแก๊สเฉื่อยเหมือนเดิม แก๊สเฉื่อยที่อยู่ในคาบที่ 3 นะคะ ก็คืออาร์กอน แล้วก็ 3d2 ตัวที่จะแบบมีปัญหานะคะ แล้วเขาก็จะชอบเล่นมากๆเลยก็คือ 24 29 เราจะไม่เจอ D4 กับ D9 จำคำนี้ได้ไหม ถ้าเจอ D4 กับ D9 ปุ๊บ ต้องไปดึงอิเล็กตรอน จากออร์บิทัลข้างๆมา อ่ะ อันนี้นะคะลองจัดเรียง จัดเรียงก็จะเป็น 1s2 2s2 2p6 3s2 3p6 4s2 3d4 ได้ 3d4 ยังไม่เรียบร้อย ใช่ไหม เราจะต้อง นี่เราเจอ 3d4 ปุ๊บ D4 ไม่มี เด็กๆจะต้องไปดึงอิเล็กตรอนให้เรียบร้อยนะคะ จาก 3d4 แม่ขอลบเลยนะ ดึงอิเล็กตรอนก็จะเป็น 4s1 กับ 3d5 ได้ตามนี้ แต่ประจุของเขาเป็น 3 บวก 3 บวกก็คือจ่ายอิเล็กตรอนออกไป 3 อิเล็กตรอน จ่ายไป 3 อิเล็กตรอน จ่ายตัวไหนจ่ายที่ระดับพลังงานสูงสุดก่อน มันจ่ายได้แค่ตัวเดียว ก็จ่ายตัวหลังอีกนะคะ มันก็จะเหลือ 3d 3 อ่ะ อนุกรมแก๊สเฉื่อย ทำเหมือนเดิมเลยนะคะ ก็คือตัดที่ P6 ก็จะเป็นอาร์กอน แล้วก็เหลือ 3d 3 เนี่ยค่ะ ถ้าเรามาดูนะคะ ธาตุ transition เวลาจัดเรียงอิเล็กตรอน มันจะจบที่ตัว D ข้อสังเกต มันจะจบที่ตัว D อ่ะ อันนี้เดี๋ยวเฉลยเลยนะคะ copper เนาะ 1s2 2s2 2p6 3s2 3p6 แม่จัดแบบเสถียรเลยนะ 4s1 3d 10 จริงๆมันไม่เสถียรใช่ปะ 3d9 มันไปดึงอิเล็กตรอนจาก 4s2 มา 4s2 ก็จะเหลือแค่ 4s1 3d9 ก็จะเป็น 3d10 ประจุของเขาคือบวก 2 บวก 2 ก็คือจ่ายอิเล็กตรอนไป 2 อิเล็กตรอน เวลาจ่ายเราจะจ่ายที่ระดับพลังงานสูงสุด จ่ายไปเลย ไม่พอเราก็มาจ่ายตัวหลัง จาก 3d10 ก็จะเหลือ 3d9 ไม่ต้องไปดึงต่อหรืออะไรต่อแล้วนะ ดึงแค่ครั้งเดียวนะคะ เสร็จเรียบร้อยก็อาร์กอน 3d9 อ่ะ ทีนี้หนูลองไปจัดนะคะโมลิบโอ โมลิบดีนัม โมลิบดีนัมนะคะ อันนี้ลองจัดเอง ใช้หลักเดียวกันเลย ก็คือจัดเรียงอิเล็กตรอนตามปกติ ความแตกต่างระหว่างธาตุ transition กับธาตุกลุ่มปกติก็คือ ถ้าเป็นธาตุกลุ่ม A หรือธาตุหมู่หลักเนี่ย เวลาจัดเรียงอิเล็กตรอน มันจะไปจบที่ S กับ P ถ้าเป็น S ก็คือหมู่ 1 หมู่ 2 ถ้าเป็น P ก็จะเป็นหมู่ 3 หมู่ 4 หมู่ 5 หมู่ 6 หมู่ 7 หมู่ 8 ถ้าเป็น D ก็จะเป็น transition ที่อยู่กลางตารางธาตุ transition นะคะ ตัวที่เราเรียนส่วนใหญ่อะมันก็จะเป็นโลหะ copper นะคะ copper คือทองแดง โครเมียม เหล็ก พวกนี้มันเป็นโลหะ พอเป็นโลหะปุ๊บ จะพูดถึงสมบัติของธาตุ transition ก็ให้นึกถึงสมบัติของธาตุโลหะได้เลย เป็นของแข็ง นำไฟฟ้านำความร้อน ให้ใช้สมบัติเดียวกันเลยนะคะ เนี่ยแหละรายละเอียดของธาตุ transition หลักๆนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของการรับและจ่ายอิเล็กตรอน อันนี้ต้องระวัง เราจะจ่ายที่ระดับพลังงานสูงสุด จ่ายที่ระดับพลังงานสูงสุดไม่ได้จ่ายที่ตัวสุดท้ายนะคะอ่ะทีนี้ถ้าเราอยากรู้ว่าแล้วธาตุ transition นี้ล่ะ เราจะจัดเรียงอิเล็กตรอนในระดับพลังงานหลักจัดเรียงได้ยังไง ขอดู SC นะคะ SC 21อ่ะ SC 21 แม่จัดเรียงอิเล็กตรอนก็คือได้ตามนี้ นี่จัดเรียงแล้ว เดี๋ยวแม่เอาข้อมูลตัวนี้มาเลยนี่นะคะ คือข้อมูลของการจัดเรียงอิเล็กตรอน ในระดับพลังงานย่อยอันนี้คือ SC 21 SC 21 1 S 2 2 S 2 2 P 6 3 S 2 3 P 6 4 S 2 และ 3 D 1 อันนี้คือระดับพลังงานย่อย เราอยากรู้แล้วถ้าเราจะจัดเรียงอิเล็กตรอนในระดับพลังงานหลักล่ะ เราทำยังไง เด็กๆก็ดูค่ะ ระดับพลังงานหลักเนาะ อันดับแรก ระดับพลังงานที่ 1 ระดับพลังงานที่ 1 ดูตรงไหน ก็ดูเลข 1 ข้างหน้าค่ะ ระดับพลังงานที่ 1 มีอิเล็กตรอน 2 อิเล็กตรอน แสดงว่าระดับพลังงานที่ 1 นะคะ มีอิเล็กตรอน 2 อิเล็กตรอน ระดับพลังงานที่ 2 ระดับพลังงานที่ 2 ก็คือ 2s2 กับ 2p6 2s2 กับ 2p6 อิเล็กตรอนเอามารวมกันค่ะ 2 บวก 6 ได้ 8 ต่อมาระดับพลังงานที่ 3 เอาให้ครบนะคะ ระดับพลังงานที่ 3 ก็จะมี 3s2 แล้วก็มี 3d ด้วย 3s2 3p6 และ 3d1 บวกเลขเลยค่ะ 2 บวก 6 ได้ 8 8 บวก 1 ได้ 9 แล้วก็ระดับพลังงานที่ 4 นะคะ 4s2 2 เห็นความแตกต่างไหม 2892 เราไม่เคยเจอ เราเจอแต่ 2882 อันนี้เป็น 2892 ลองตัวอื่นก็ได้ค่ะ เอาตัวอื่นนะคะ เอา โครเมียม โครเมียมนะคะ เลขอะตอม 24 อ่ะ แม่จัดเรียง 1s2 2s2 2p6 3s2 3p6 4s2 3d9 เด็กๆก็จัดเรียงอิเล็กตรอนตามปกติเลย 4s2 เราจะไม่เจอ เราจะเจอแค่ 4s1 กับ 3d5 เจอแบบนี้นะคะ อ่ะ ระดับพลังงานที่ 1 ก็ดูแค่ 1s มีอิเล็กตรอน 2 อิเล็กตรอน ระดับพลังงานที่ 2 นี่นะคะ 2s กับ 2p รวมกันเป็น 8 ระดับพลังงานที่ 3 3s2 3p6 และ 3d5 บวกเลขค่ะ 2 บวก 6 ได้ 8 8 บวก 5 ได้ 13 และระดับพลังงานสุดท้าย ระดับพลังงานที่ 4 เหลือ 1 เนี่ยค่ะ คือการจัดเรียงอิเล็กตรอนในระดับพลังงานหลัก เนาะ โครเมียมที่เลขอะตอม 24 หรือ copper ที่เลขอะตอม 29 เด็กๆก็ต้องทำให้มันเสถียรก่อน แล้วก็เปลี่ยนจากการจัดเรียงอิเล็กตรอนในระดับพลังงานย่อยให้เป็นระดับพลังงานหลัก ค่ะ หลักๆนะคะ เรื่องธาตุ transition ที่แม่อยากจะเน้นนะคะ ก็คือมีรายละเอียดแค่นี้ ทีเนี้ยถ้าอยากรู้ว่า ในหนังสือนะคะ มันมีข้อมูลอะไร เดี๋ยวเด็กๆอ่านเอา อันนั้นมันก็จะเป็นรายละเอียดประกอบนะคะ เรื่องธาตุ transition มีไม่กี่หน้าในหนังสือเรียน ลองเปิดอ่านได้เลย เขาก็จะพูดถึงสมบัติของเขานะคะ มันก็จะแบบ แนวโน้มเดียวกับโลหะ รายละเอียดก็จะบอกในนั้น อันนี้ก็คือ ตัวที่แม่กังวลว่า มันค่อนข้างที่จะยากแล้วเด็กๆลืม แม่ว่าลืมแหละปะ ในเรื่องของการจัดเรียงอิเล็กตรอน ก็เลยเอามาให้เราดูนะคะ โอเค ก็ เนื้อหาที่จะสอบ midterm ถึงแค่เรื่องธาตุ transition ค่ะ แม่ก็เป็นกำลังใจให้ นักเรียนทุกคนนะคะสำหรับการสอบ midterm ที่จะถึงนี้ ขอให้ทุกคนโชคดีในการสอบค่ะ วันนี้พอแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ